สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะ ไก่พิจารณานะคะ กลับมาพร้อมกับรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ เราเจอกันทุกวันพุธ หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะ แล้วเราก็เจอกันได้ทาง Facebook YouTube ของรายการค่ะ หลายๆคนที่กดติดตามแล้วก็จะได้ดูได้เห็นได้ง่ายๆเลย แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็รับเป็นเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ หรือว่าจะเปิดเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์คำว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาก็ได้ค่ะ หรือรายการ เอ่อ หรือว่าที่เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ได้เช่นกันค่ะ ไก่ก็จะนำความ เอ่อ ข่าวสารต่างๆ หรือความน่าสนใจที่คิดว่าท่านผู้ฟังสนใจนะคะ ส่งขึ้นไปโพสต์ขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ท่านได้รับชมอ่านกันบ่อยๆ แสดงความคิดเห็นเข้ามาค่ะ แล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไร เขียนเข้ามาก็ได้ค่ะ ไก่จะไปหามา ต้องไปหามานะคะ ไก่ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะเกี่ยวกับปศุสัตว์เนาะ ไม่ได้เป็นสัตวแพทย์และสัตวบาลด้วยนะคะ แต่ในกรมปศุสัตว์มีสัตวแพทย์สัตวบาลเยอะเลยค่ะ พร้อมที่จะช่วยเหลือให้ความรู้แนะนำต่างๆได้เสมอนะ ติดต่อมาแต่ถ้าใครสะดวกที่จะเข้าไปสำนักงาน ไม่ว่าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ หรือเวลาปศุสัตว์อำเภอลงพื้นที่ไปขอความคิดช่วยเหลือได้เลยนะคะ ขอคำแนะนำหรือจะสัตว์ป่วยสัตว์ เอ่อ ดูผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เข้าไปได้เลย ทุกคนยินดีช่วยเหลือแม้กระทั่งท่านที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆนะคะ ศูนย์อาหารสัตว์ ศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์ยินดีช่วยเสมอเลยนะคะ เข้าไปได้ทุกเวลาราชการนะคะ เพราะว่าบางที เอ่อ ไม่ใช่เวลาราชการ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีก็ไปทำงานกัน แต่บางทีมันเป็นวันหยุดนะ บางคนเขาก็มีธุระอะไรที่จะไปก็รบกวนช่วยไปเวลาราชการนิดนึงค่ะ หรือว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆก็โทรติดต่อหรืออะไรกัน แล้วก็เขาก็อาจจะเข้าไปดูให้ท่านได้ถ้า เอ่อ สะดวกที่จะเข้าไปกันนะคะ เราก็มาโอ้คุยกันหลายเรื่องเลย ทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องความช่วยเหลือช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย แล้วก็อย่าลืมให้วัคซีนตามโปรแกรมนะ ทุกสัตว์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ถ้า เอ่อ สัตว์เล็ก เช่นเป็ดไก่อะไรเงี้ย มันก็จะให้วัคซีนโปรแกรมตามต่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ก็จะให้อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงสิ่งใดนะ สัตว์ใด สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ท่านก็ต้องดูว่าท่านจะให้โปรแกรม เอ่อ วัคซีน เอ่อ ช่วงไหน แต่ท่านน่ะรู้อยู่แล้ว แต่เข้าใจว่าหลายๆคนนะจริงๆเก่งนะ แต่ลืมนะคะ หรือผัดไว้ก่อน หรือบางทีลืมได้จริงๆ ก็ลองดูว่าเราจะให้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ลืมก็จดเนาะ จะได้จำได้ ไก่ก็เป็นคนขี้ลืมเหมือนกันค่ะ ต้องจดนะ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยก็คือทำวัคซีนนะคะ ตามโปรแกรม ส่วนอาหารน้ำยาเวชภัณฑ์ต่างๆ แร่ธาตุนะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้ไปบ่อยๆ อย่าขาดเตรียมไว้นะ พอเขาสุขภาพแข็งแรง เอ่อ อิ่มกินดีอยู่ดีนะ สุขภาพเขาก็แข็งแรง อีกอันหนึ่งพ่นยาฆ่าเชื้อ พยายาม เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆ ก็พ่นยาฆ่าเชื้อ อีกอันหนึ่งคือจุ่มเท้านะ ก่อนเข้าฟาร์ม อันนี้ไก่จริงๆไก่เตือนบ่อยมากเลยนะ มาช่วงนี้หายไปห่างๆไป เพราะว่ากลัวท่านผู้ฟังจะเบื่อว่าแหมพูดอะไรกันบ่อยๆ แต่จริงๆแล้วอันนั้นน่ะสำคัญเลยทีเดียวนะคะ เวลา เอ่อ รถวิ่งเข้าฟาร์มอะนะ อย่าลืมน้ำที่จะให้น้ำยาฆ่าเชื้อที่จะให้พาหนะฉีดพ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะคนจะรถต่างๆ โรงเรือน อ่า โรงเรือนก็ต้องแห้งนะ มีที่บังลม บังแดด บังฝนให้เขา ตอนนี้ฝนยังไม่ตก แต่เออ จะว่ามันยังไม่ตก ภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ คือจริงๆแล้วพยายามพูดรวมๆไป แต่บางพื้นที่ก็จะยังอากาศเย็น บางพื้นที่อุ่นขึ้นมาบ้างนะคะ บางพื้นที่ฝนยังตกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไปตามสถานการณ์ แก้ไขกันไปค่ะ สถานการณ์มันเป็นยังไงเราก็แก้ไขไป แต่ถ้าเราเตรียมการไว้ก่อนนะ มันก็จะ เอ่อ แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ อ้อ อย่าลืมดูแลสัตว์ใกล้ชิดด้วยนะคะ เขามีอาการผิดปกติยังไงซึมนะ เอ่อ เคยเคี้ยวเอื้องก็ไม่เคี้ยวเอื้อง เคยเดินก็ไม่เดิน เขานอนเขาอาจจะเจ็บขานะคะ โรคปากเท้าเปื่อยอย่างนี้ ไปดูในปากมีตุ่มมีอะไรหรือเปล่านะ ถ้าเป็นน้อยๆ เราก็ใช้ยาทาที่เขายาสีม่วงๆอ่ะ ทาที่ปากที่เท้ากีบเท้าเขา ก็มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งแรกๆ อาจจะอาการจะได้ยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็อะไรอีก อาการที่ เอ่อ หายใจ น้ำลายไหลยืดนะคะ หายใจแรงเงี้ยก็ได้ไอจามนะคะ แล้วก็อาจจะถ่ายมูลออกมาทั้งฉี่ทั้งอึเนี่ยเนาะทั้งอุจจาระปัสสาวะต่างๆ สีผิดปกตินะหรือจะเป็นก้อนเป็นเหลวอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันผิดปกติไปจากที่เคยเป็นเนี่ยนะให้ดูไว้ใกล้ชิดเลยระวังไว้ทีเดียวนะคะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาปศุสัตว์อำเภอนะคะที่อำเภอแต่ละที่เนี่ยก็ใกล้ชิดท่านใช่ไหมก็ง่ายใกล้ด้วยนะทุกที่ก็จะมีสัตวแพทย์คอยช่วยเหลือนะคะโรคระบบทางเดินหายใจ นะทางเดินอาหารหลอดลมอักเสบอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ระวังกันไปโรคคอบวมโรคปากเท้าเปื่อยนะคะโรคท้องอืดเนี่ยท้องอืดก็มีปัญหานะกินหญ้า กินมากไปนะคะกินหญ้าอ่อนหญ้าที่มันออกยอดใหม่ๆเนี่ยบางทีนะคนเรามันก็เหมือนกันอะพอกินอะไรแล้วอร่อยก็กินเกินนะ หยุดไม่ได้นะคะพอหยุดหยุดไม่ได้ก็กินไปเรื่อยๆท้องอืดค่ะ นะอันนี้เราก็พูดกันขำๆแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นอันตรายกับสัตว์นะเพราะว่าบางทีเนี่ย วัวโคกระบือบางตัวนะต้องถึงขั้นเจาะ ข้างๆลำตัวนะท้องข้างๆสวอปคอย ช่วยกับระบบโรคท้องอืดนี่แหละจริงๆคือเราคุยแล้วมันดูขำนะดูสนุกสนานดูแค่น้อยๆโรคท้องอืดนะแต่จริงๆอันตรายกับ โคกระบือมากเลยนะคะอันนี้เราคุยกันนะ อันนี้สำหรับโรคสัตว์ไปแล้วอยากเตือนอีกโรคนึงค่ะพอพูดถึงโรคติดต่อนะ ตอนนี้เตือนท่านผู้ฟังนะคะเพราะว่าโรคไอ้ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีอยู่นะคุณหมอก็ออกมาเตือนตลอดเลยการ์ดอย่าตกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าเข้าไปในที่ชุมชนแออัดคนเยอะๆเข้าไปก็รักษาระยะห่างให้ดีหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะกิน สมมุติว่าตอนเนี้ยจริงๆเขาเปิดให้นั่งกินอาหารตาม ร้านได้แต่เราก็อย่าไปกินใกล้กับคนอื่นและอย่าไปใช้อุปกรณ์ปนกับเขาเช่นช้อนก็ของเรานะกินร้อนช้อนเรานะแล้วกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆไอ้ที่วางไว้แบบแฉะๆเป็นไปได้ซื้อมาก็อุ่นซะหน่อยถ้าเราซื้อกลับบ้านนะแต่ถ้าสมมติว่าเรากินที่นู่นเราก็หาอะไรที่มันร้อนๆกินนะคะอันนี้เตือนพอดีนึกขึ้นมาได้ก็เลยเตือนนิดนึงนะอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเจลแอลกอฮอล์นะ หน้ากากอนามัยอย่าลืมเลยนะคะ ใส่ไว้ให้ใส่ให้ปิดจมูกนะ บางคนใส่แค่เนี้ยค่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้จริงๆ เรายังต้องช่วยกันนะคะ ลงช่วงนี้นี่เดือนกุมภาแล้วโรงเรียนเปิดแล้วด้วยนะ เตือนน้องๆหนูๆด้วยค่ะนะ เด็กๆติดอันตรายมากนะ สงสารเด็กๆนะ การหายใจไม่ออกเนี่ย แค่เป็นหวัดเนี่ยนะคะ น้ำมูกไหลหายใจไม่ออกเนี่ย เด็กยังแย่เลย คนผู้สูงอายุก็เหมือนกันคือถ้าเราหายใจลำบากและปอดมันมีปัญหาเนี่ยนะ มันจะทรมานสำหรับคนที่เป็นนะ อันนี้ออกนอกเรื่องไป แต่จริงๆแล้วเป็นห่วงท่านผู้ฟังจริงๆนะคะ แต่ก็กลัวเหมือนกัน พยายามระวังรักษาสุขภาพตัวเองออกมาทำงานทุกวันก็ดูแลสุขภาพตัวเองทุกวันนะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเอง พอแข็งแรงแล้วเราไปทำอะไรก็ สบายนะ ถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยค่ะ เราทำงานอะไรไปดูแลสัตว์เลี้ยงของเราก็ลำบากนะ อ่ะ เดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงอยากจะคุยต่อๆนะ โรคระบาดก็จบไปแล้ว ทีนี้มีเรื่องง่ายๆสั้นๆมาคุยก่อน ปิดพักช่วงนี้นะคะ ก็คือวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสูตรการทำอาหารเสริมให้กับวัวค่ะ นะ การเลี้ยงวัวเนี่ย นอกจากที่จะกินหญ้าฟางตามธรรมชาติแล้วเนี่ย บางทีมันก็ไม่พอนะ คนยังกินอาหารเสริมเลยวัวเขาก็อยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่จะกินอาหารเสริม หาง่ายๆ สูตรง่ายๆเลย อันแรกนะคะ ข้อแรกเลย ต้นข้าวโพดอ่อน อ่า บางที่เนี่ย อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีบางที่แบบ คือเขาเรียกว่าวัสดุพื้นบ้านท้องถิ่นที่เราปลูกอะไร ถ้าไม่มีต้นข้าวโพดอ่อนนะ ใช้ฟางแทนก็ได้นะคะ สับละเอียด สับละเอียดนะ ห้าสิบกิโลค่ะนะ แล้วก็อันที่สองก็คือกากน้ำตาล ครึ่งกิโล รำละเอียดอีกหนึ่งกิโลค่ะ เกลือ เกลือนะ อีกหนึ่งกิโล มีสี่ข้อนะ คือต้นข้าวโพดอ่อนสับละเอียด ห้าสิบกิโลนะคะ ถ้าไม่มีใช้ฟางข้าวหรือวัสดุที่คล้ายกันแทนได้นะ อีกอันนึงคือกากน้ำตาลนะคะ ครึ่งกิโล รำละเอียด หนึ่งกิโล และเกลืออีกหนึ่งกิโลค่ะ นำข้าวโพดอ่อนที่สับละเอียดนะ มาคลุกกับรำแล้วก็เกลือนะคะ ให้เข้ากันเลย แล้วก็ให้ละลายนะ กากน้ำตาลผสมน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ เอ่อ เคยเห็นเขาเรียกอะไรนะ ฝักบัว รดน้ำต้นไม้นะ รดไปราดไปให้ทั่วเลย แล้วใส่ถุงพลาสติก หมักไว้นะคะ ปิดไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ นำไปให้วัวกิน อันนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่เป็นอาหารเสริมสำคัญมากเลยนะ ดีมากเลยสำหรับวัวนะคะ กินแล้วอ๋อมีข้อดี วัวจะไม่ท้องผูกนะถ่ายง่ายแล้วก็กินอาหารได้มากร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงน้ำหนักดีนี่สำหรับเลี้ยงวัวโคขุนนะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคต่างๆด้วยมันเป็นอาหารเสริมที่ถือว่า ทำง่ายกินง่ายได้ประโยชน์นะคะแล้วก็ เป็นการเสริมง่ายๆนะอันนี้ฝากไว้เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้ลองโทรไลน์เข้ามาถามก็ได้หรือว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นนำขึ้น Facebook ให้นะคะช่วงนี้ขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราคุยกันถึงเรื่องอื่นๆต่อไปมีอีกหลายเรื่องอยากคุยสักครู่เดียวค่ะ โอเคค่ะเราพักกันไปแล้วเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะช่วงนี้เข้ามาเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะวันนี้วันที่สามอาทิตย์หน้าก็เข้าเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะหลายๆคนปีนี้ได้หยุดตรุษจีนด้วยนะรัฐบาลใจดีนะคะแต่ เทศกาลตรุษจีนมีหลายๆอย่างที่เราจะต้อง ดูแลใช่ไหมกรมปศุสัตว์เนี่ยนะคะก็ยังให้ความสิน ความสำคัญกับสินค้าปศุสัตว์ที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะกรมปศุสัตว์ก็ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างนะคะ แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ส่งตัวอย่างเข้าไปตรวจเข้มงวดเหมือนเดิมนะคะสร้างความเชื่อมั่นในเทศกาลตรุษจีนนะผู้บริโภคก็จะได้สินค้าดีๆมีคุณภาพด้วยนะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเอ่อคนไทยเชื้อสายจีนนะคะก็ไหว้บรรพบุรุษแทบจะทุกครัวเรือนใช้อะไรหมูเป็ดไก่นะขนมขนมผลไม้ต่างๆเห็นไหมหมูเป็ดไก่นี่สำคัญกรมปศุสัตว์ก็เข้าไปดูแลนะเพื่อเพื่อความเชื่อมั่นก็ไปสุ่มตรวจตามตลาดหรือตามสถานที่ที่ขาย สินค้าประเภทนี้นะคะไปสุ่มตรวจ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวอะไรต่างๆนี่แหละทุกอย่างเลยส่งไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาอะไรตรวจหาสารเร่งเนื้อแดงนะยาปฏิชีวนะที่จะตกค้างหรือว่าสารจุลินทรีย์ที่จะก่อโรคต่างๆหรือว่าโรคระบาดต่างๆนี่แหละเนื้อที่มีคุณภาพนะเราก็จะตรวจไปไปเก็บในที่ที่ สถานที่ที่จำหน่ายตรงนี้แล้วก็เอามาตรวจประเมินสถานที่ต่างๆด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เราสุ่มแต่เนื้อสัตว์นะเราตรวจประเมินสถานที่ด้วยเช่นตลาดอะไรต่างๆเนี่ยที่จำหน่ายอะว่าเอ่อผู้ประกอบการเนี่ยทำ ทำผ่านประเมินไหมนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่จำหน่ายหรือสถานที่ผลิตต่างๆเราก็ลงไปตรวจสอบตลอดเลยนะคะมา จริงๆเอ่อเขาเรียกอะไรนะผู้ประกอบการพวกนี้จะต้องมี ข้อปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎนะกฎระเบียบต่างๆที่เราตั้งไว้ผ่านมาตรฐานต่างๆถ้าทำผิดกฎระเบียบต่างๆนี่นะก็จะถูก ลงโทษตาม เอ่อที่เขาระบุไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะต้องไม่ได้กับมาตรฐานเช่นบางทีเราให้ปศุสัตว์โอเคไปแล้วอย่างเงี้ยพอเราไปสุ่มตรวจอีกแล้วท่านไม่ผ่าน ท่านก็จะถูกยึดป้ายนั้นคืนนะ ต้องไปทำหรือไปปรับปรุงใหม่ให้กลับมาดีเช่นเดิมถึงจะได้ ตราสิตราปศุสัตว์โอเคเช่นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าได้แล้วจะปฏิบัติยังไงก็ได้นะคะ การได้มาว่ายากแล้ว การรักษาไว้ยากกว่านะ ต้องทำให้มาตรฐานเดิมเนี่ยได้นะ หรือดีขึ้นนะคะ ให้ตรงเท่าเดิมหรือดีขึ้นนะ แย่ลงนี่ถูก ยึดป้ายคืนแน่นอนนะ อย่างเช่นฟาร์มที่ได้มาตรฐานก็เช่นกันค่ะ ไม่ใช่ว่ากรมปศุสัตว์ไปให้ฟาร์ม เขาเรียกว่าให้มาตรฐานฟาร์มให้ คะแนนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ แล้วจะปล่อยเลยนะคะ เรามีระยะเวลาที่จะกลับไปสุ่มตรวจนะ ว่าช่วงนี้เราจะไปสุ่มตรวจโรงงานไหนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเราจะมีสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มเข้าไปดูแลในส่วนนี้อยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นท่านรักษาความดีของท่านไว้ ประชาชนหรือผู้บริโภคก็จะได้เชื่อมั่นนะคะ ท่านก็จะยังขายดีอยู่ต่อไป แล้วการที่เราขายผู้บริโภคในประเทศแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสที่จะส่งออกได้เพื่อเพิ่ม เอ่อ กิจการของเราด้วยใช่ไหมคะนะ เราทำอะไรให้ถูกต้องทำดีไว้นะคะ ทุกอย่างก็จะดีไปเอง ถ้าเราทำไม่ดีทำผิด เราอาจจะไม่โดนวันนี้นะ แต่สักวันหนึ่งเราต้องโดนลงโทษแน่ๆค่ะ เอ่อ เขาตรวจเจอโดนแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่จะทำให้ถูกต้องนะ ก็ถูก อ่า สมควรที่จะทำให้ถูกต้องต่อไป กรมปศุสัตว์นะ ในฐานะที่ดูแลก็เข้าไปดูแลในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ นมไข่ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง เราเข้าไปเร่ง เอ่อ ดำเนินการดูแลความ เขาเรียกว่านโยบายมาตรฐานอาหารปลอดภัยนะคะ เราต้องเข้าไปดูในช่วงนี้ แล้วช่วงนี้ เราเข้มงวดมาก เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะ เราก็เข้าไป เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอนนะ ปศุสัตว์โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าช่วงเทศกาลนะคะ เราจะได้เจอเจอกันในตลาดหลายๆตลาด กันเคยลงตลาดนะ ไม่ว่าจะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะ ตลาดยิ่งเจริญก็ลง ตลาดเยาวราชนะคะ หลายๆพื้นที่เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงทำให้ดี ตลาดไทยก็เคยลงไปตรวจสอบนะ ตามท่านอธิบดีไปบ้าง ตาม เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เขาชุดเฉพาะกิจที่ลงไปตรวจสอบนะ เขาก็ไปเก็บตัวอย่างมาตรวจนะ ก็สะอาดสะอ้านดีเดินง่ายนะคะ ก็ถือว่าถูกต้องตาม ระเบียบมาตรฐานนะ เราก็ได้อยู่ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรื่องเทศกาลตรุษจีนก็ไปแล้ว ทีนี้เอาอีกเรื่องนึง เรื่องนี้จริงๆแล้วหลายๆคนก็ยังอยู่ในความสนใจ แต่บางทีก็ห่างไกลจากหลายๆท่านนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องม้านะคะ ก็อธิบดีกรมปศุสัตว์นะก็ส่งชุดปฏิบัติการพิเศษของพญาไทลงไปตรวจสอบการเคลื่อนย้ายการค้าสัตว์ นะวงเล็บมาวงเล็บเลยนะม้าอันนี้เน้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้มีค้าผิดกฎหมายนะก็ลงพื้นที่ อืมไม่บอกจังหวัดดีกว่าเราลงไปตรวจแล้วก็ไปร่วมกันวางแผนกับผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นนะคะที่ว่านี่นะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องต่างๆลงไปตรวจพื้นที่นะคะพบมีพบที่หนึ่ง ที่สองที่เป็นสถานที่ที่เลี้ยงแล้วก็จำหน่ายม้าแล้วก็ยังมีการเปิดสอนให้ขี่ม้าฝึกม้าอะไรต่างๆเนี่ยมี ม้าหลายตัวเลยทีเดียวนะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะมีสมุดสมุด ประจำตัวม้านะเลี้ยงพวกนี้นะต้องมีทะเบียนมีสมุดประจำตัวนะคะมีอยู่ คือจริงๆม้ามี เอาง่ายๆมีตัวเลขกลมๆว่ามีม้าสิบเอ็ดตัวเขาแจ้งมานะว่ามีม้าสิบเอ็ดตัว มีม้าที่มีสมุดประจำตัวอยู่แค่ห้าเล่มเองนะคราวนี้ มันก็จะมีม้าที่ถูกต้องกี่ตัวไม่ถูกต้องกี่ตัวหรืออะไรอย่างนี้ทางกรมก็ลงไปดูนะที่จังหวัดนี้อันนี้เล่าให้ฟังว่าทางกรมไม่ได้นิ่งนอนใจนะหลายๆคนบอกว่าทำไมเรื่องม้าเนี่ยที่บอกว่ามี โรคระบาดแล้วตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงเงียบไปนะคะจริงๆเราไม่ได้เงียบไปนะเรายังทำอยู่เพียงแต่เราไม่ค่อยได้ออกข่าวเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราออกข่าวลงไปบางที่เนี่ยพอเราจะไปตรวจจับเนี่ยเราจับไม่ทันนะเขาหนีไปก่อนแล้วเราก็จะไปโดยที่ไม่ได้บอกนะคะแล้วก็ไปจับเนี่ยอย่างที่บอกว่าไปเนี่ย สองสาม จังหวัดนะที่เราลงไปเนี่ยนะคะแล้วก็ไปจับไปตรวจเจอหลายที่ที่เป็นแบบนี้ที่ว่าสมุดประจำตัวกับ เอ่อม้าที่มีอยู่เนี่ยไม่เท่ากันนะคะแล้วก็มีการที่จะแบบว่าเอ่อ มีการลักลอบเคลื่อนย้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะผิดนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าข้อกล่าวหาเนี่ยนะใบอนุญาตค้าสัตว์และซากสัตว์ที่มีความผิดเนี่ยมีต่างๆมีโรคพรบโรคระบาดเราอายัดไว้ได้นะคะไม่มีเอกสารต่างๆการสถาปนาต่างๆเนี่ยนะเราก็จะมีต่างๆเนี่ยให้ เอ่อ แจ้ง หลายคนที่ผิดแล้ว ได้รับเขาเรียกว่าแจ้งข้อกล่าวหานะคะแจ้งข้อกล่าวหาว่าเอ่อมีอะไรแล้วก็ดำเนินคดีนะมีการฟ้องร้องกันไปนะอันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้ แจ้งต่อไปนะ เพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงม้านี่ต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าท่านทำผิดโดนแน่ๆอ๋อมีอีกเรื่องนึงก่อนหมดเวลา เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ แต่ว่ามีเรื่องอันนึงที่เขาฝากมา ท่านอธิบดีฝากมาบอกเลยค่ะว่า ตอนนี้นะมีกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดี ปลอมแปลงเอกสารทางราชการค่ะ กรมปศุสัตว์เชิญให้ประชาชนเนี่ยร่วมบริจาคเงินไถ่ชีวิตโคกระบือผ่านสื่อสังคมออนไลน์ คือจริงๆกรมปศุสัตว์เนี่ยทำเรื่องนี้จริงๆ ก็คือทำเรื่องไถ่ชีวิตโคกระบือโดยกองงานพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษ แต่ว่ามีกลุ่มคนที่ปลอมแปลงนะ แล้วก็ ไปแบบเขาเรียกว่ามาสวมรอยนั่นแหละนะ แล้วก็เราไม่ไม่ได้ทำตามจริงๆ ถ้าท่านใดที่เจอว่ามีมีนะคะผิดปกติผิดจากที่ไม่ได้ทำจากที่ไม่ได้เอาเข้าสมทบทุนเพื่อเขาเรียกว่าสมทบทุนเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริกรมปศุสัตว์ดำเนินการเรื่องนี้แต่ถ้าท่านใดที่คิดว่ามีประชาชนที่ ถูกหลงเชื่อไปหรือว่าถูกเขาเรียกอะไรนะหลอกหลอกให้หลงเชื่อไปเนี่ยนะก็ให้แจ้งเข้ามาที่กรมปศุสัตว์ได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ เก้า สอง หก นะคะ หรือจะทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริอันนี้ไก่ได้นำขึ้นเฟซบุ๊กของรายการปศุสัตว์ไปแล้วนะคะรายการปศุสัตว์พัฒนา เฟซบุ๊ก แจ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านไปหาอ่านได้นะแล้วไก่ก็จะแค่มาย้ำให้ฟังอีกทีโอ้วันนี้เวลาหมดจริงๆเลยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะยังไงรักษาสุขภาพให้ดีนะคะและถ้าติดต่อกับไก่ก็ยังได้ทางเดิมค่ะเขียนจดหมายเอ่อหรือว่าโทรศัพท์อ่าเบอร์โทรศัพท์ของไก่นะคะศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ สี่ เก้า สี่ค่ะ Facebook YouTube ที่เดิมค่ะยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ไก่ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วหมดเวลามากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็คุยไปหลายเรื่องเลยแต่ว่าเอ่อ ท่านผู้ฟังนะที่คิดว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำพูดคุยค่ะอย่าลืมเขียนแสดงความคิดเห็นมาข้างข้างล่างนะคะมีหลายๆพี่ๆหลายๆคนนะเขียนมาให้แล้วก็พยายามที่จะแนะนำไปให้หรือว่าทำตามที่ท่านแนะนำมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอะไรแนะนำอยากพูดอยากคุยเขียนมาได้เลยแสดงความคิดเห็นมานะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้กระจายกระจายไปแนะนำให้ด้วยก็ดีค่ะแต่ถ้ายังไงรักษาสุขภาพให้ดีนะคะแล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ